บรรยากาศนี่มันเป็นหินเป็นคือจัง มันกัดเสาะมาหลายพันล้านปีเนาะนี่ เบิ่งจังหนึ่งคือจังคนเอาปูนมาสาบไว้ในกับปานนั้น ก็บ่แม่นนี่มันเป็น
คือจังคนแต่งไว้
มันเป็นมันเป็นน้ำเสาะปีนั้นปีนี้ นี่มันน้ำท่วมโลกสมัยร้อยล้านปีก่อน มีเสาะเสาะเสาะ มีเห็ดข้างในก็มีหลืบ เป็นโขดหินใหญ่หน่อย เป็นหินผสมกับดินไปเรื่อยๆ ทั่วบริเวณ